สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคน ได้ข่าวว่าล่าสุด ผู้พิทักษ์นักร้องหมอลำคนหนึ่ง เพิ่นออกมาปกป้องพิทักษ์และเอานักข่าวอีป้าข้างบ้าน ไปแขวนจ้า ไปแขวนแล้วก็บูลลี่หน้าตาเขาจั่งซั้นจั่งซี้ ไอ้คนที่บูลลี่เขานะ โอเค ก็หั่นแหละ บัดนี้อีป้าข้างบ้านก็เลย โอ้ ออกมาก็บอกว่า เอ้า อีหยัง กูแค่เป็นนักข่าว เกี่ยวอีหยังกับกู มึงว่ากูเฮ็ดหยัง กูแค่อ่านคำพระมารดาซื่อๆ เขาอ่านข่าวซื่อๆ เขาก็อ่านตามที่เขาได้ยินมา เขาก็เล่าข่าวไป โอ้ย รับบ่ได้ค่ะ ก็เอาเขาไปแขวน เว้าให้เขา หน้าตาเขาบ่ดี มาฟังจ้ะ
อยากรู้ว่าทำไมไม่จัดยายหนิงกับพวกติ่งของแม่แพรวพราวสักหน่อยดีที่มาบูบี้หน้าอีป้า ทั้งๆ ที่แบบว่าอีป้าก็เล่าข่าวปกตินะ อันเนี้ยฉันก็ไม่ได้โกรธอะไรใดๆ นะ แต่ว่าขำๆ ไง งงแค่แบบว่าทำไมมาสร้างศัตรูเพิ่มซึ่งเป็นกูซะด้วย จริงๆ เรื่องของแม่แพรวพราวใช่ป่ะ อยากจะบอกว่าเบามาก ดาราคนอื่นเนี่ยฉันยอมแลกหมายศาลมาแล้วเนาะ สำหรับเรื่องแม่แพรวพราวนี่ก็คือแบบโอ้โห อยู่หลังๆ เลยอะ เป็นคนที่แบบว่าฉันไม่ค่อยได้เล่นแรง เพราะอะไรรู้ป่ะ มีความเอ็นดูเขา เพราะเห็นว่ามีคนไม่ชอบเขาเยอะ ไม่เชื่อลองไปถามพวกลูกเพจดิ ฉันยังเคยไปถามพวกเพื่อนลูกเพจเลยบอกว่าเนี่ยเหตุผลอะไรที่พวกแกไม่ค่อยชอบหน้าแพรวพราวของฉันอะไรอย่างเงี้ย ฉันยังเคยถามบ่อยๆ เพราะฉันยังไม่เข้าใจ แต่อันเนี้ยรู้สึกเฉยๆ เลยนะ ฉันไม่ได้เกลียดแม่แพรวพราวอะไรใดๆ เลยนะ แต่บางทีแค่รู้สึกหมั่นไส้ a little bit แค่นั้นเอง แต่ว่าเกลียดอะไรกูอะ ติ่งแม่แพรวพราวเกลียดอะไรกู คือแม่แพรวพราวใช่ป่ะ เขาเป็นคนของประชาชนเว้ย เป็นคนสาธารณะ มึงเข้าใจอันนี้ป่ะ เพราะเขาเป็นคนดัง อีป้ามีสิทธิ์ที่จะเล่าข่าว และสิ่งที่ฉันเล่าอะ ฉันไม่ได้เหยียบแม่แพรวพราวจนจมดินเหมือนคนอื่นๆ เขา เอางี้ เดือดร้อนอะไรกันอะ ติ่งแม่แพรวพราวกับป้าหนิงอะ เดือดร้อนอะไร คือยายหนิงเขาไปอยู่ต่างประเทศใช่ปะ เขาก็คงคิดว่าแบบเนี้ยเอาใครไปแขวนก็ได้ เอาใครไปแซะก็ได้ เพราะว่าถ้าเขาไม่พอใจใครเขาก็อยากจะพูดถึงคนนั้น คืออันเนี้ยฉันเข้าใจว่ายายหนิงเอาตัวรอดได้เพราะอะไรรู้ป่ะ เขาคงคิดว่าไม่มีใครฟ้องอะไรเขาได้ แต่จริงๆ แล้วอะฉันไปปรึกษาทนายมา คนมันจะฟ้องอะเขาส่งตัวแทนอะรับมอบอำนาจไปฟ้องแม่ก็ได้ไง เข้าใจปะ อันนี้ไม่รู้ว่ายายหนิงเขารู้หรือยัง แต่อันนั้นน่ะปล่อยยายหนิงไปเหอะ นางคงเหงาละมั้ง แต่จริงๆ สำหรับฉันใช่ปะ คนที่กลับไทยไม่ได้จริงๆ ก็เหมือนแบบได้รับเวรกรรมอะไรก็ไม่รู้ว่าตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทัณฑ์นางเองอะไรประมาณนี้ละมั้ง <laughs> แต่ว่าเอางี้ดีกว่า เตือนพวกลูกเพจของยายหนิงดีกว่า คือถ้าลูกเพจของยายหนิงอะยังอยู่ในไทยใช่ปะ อย่าไปตามยายหนิงมาก ยายหนิงเขาอยู่เมืองนอกเขาเอาตัวรอดได้ เขาไม่ได้แคร์เวิลด์อะไรใดๆ ส่วนคนที่ยังอยู่ไทยอะใจเย็นๆ กันก่อน อานนท์และเจนจิราทั้งหลายใจเย็นๆ หมายศาลไม่ใช่เรื่องสนุก อีป้าไปมาบ่อยเข้าใจดีเลยเพื่อน และฝากไว้ตรงนี้นะจ๊ะ จะบูบี้หน้าอีป้าก็แบบบูบี้ได้แต่เบาๆ หน่อย เพราะว่ากูก็เอาตัวเองไปแขวนเหมือนกัน เอาตัวเองไปแซะไปด่าเหมือนกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าตาตัวเองหรือว่าสันดังของตัวเองอะ เพื่อนลูกเพจฉันจะรู้ดี อันเนี้ยคือตาปกติก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ตาที่พวกแกเห็นกันที่แบบมีการลงการเหลือกอะไรอย่างเงี้ย คือกูอินกับความรักเสือกเรื่องของชาวบ้าน และตาแบบเนี้ยคือการเจอคนตอแหลแล้วแบบไม่ได้โอเคอะ มึงเข้าใจปะ คือเหลือกตอแหล ด้วยความสารเสือกของฉันใช่ป่ะ ฉันก็เลยไปส่องเฟซของยายหนิงด็อกด็อกอะไรนั่นแหละ แล้วคราวเนี้ยฉันก็อยากจะบอกว่าอย่ามาอ้างว่าแบบว่าที่เอาฉันไปแขวนมันไม่เกี่ยวกับแม่แพรวพราว เรื่องเนี้ยมันเกี่ยว 100% มันตลก อยู่ๆ ถ้าฉันไม่ได้ ฉันนั่งวิปัสสนาในเพจของฉันนะ แล้วแกแบบเอาฉันไปด่า นั่นคือคนประสาทแดกแล้วนะ แต่อันเนี้ยมันเป็นเพราะฉันเอาข่าวของแม่แพรวพราวมาเล่าแล้วก็มาพูดเตือนเขา แกก็เลยเอาฉันไปแขวนถูกต้องไหมล่ะ หรือยังไง ฉันไม่ใช่ว่าฉันนั่งวิปัสสนาแบบทำมาสมาธิอยู่ในเพจของตัวเอง แล้วพวกแกจะเอาฉันไปแขวนแบบนั้นนะ มันจะเหมือนพวกเขมร เข้าใจไหม โอ๊ย อันเนี้ยแบบบางทีแบบอย่ามา don't try to me ฉันรู้สึกแบบ อ๋อ ฮัลโหล อีหยังอะ และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเตือนทุกๆ คนเลยนะ อย่าสร้างศัตรูเพิ่มเพราะไปเดือดร้อนแทนคนอื่นเขา ทั้งแกและฉันนั่นแหละ เวลาเราจะไม่ชอบใครอะ เราต้องแบบ อุ๊ย กูไม่ชอบอีป้าเพราะอีป้าโหนกใหญ่ กูไม่ชอบอีป้าเพราะอีป้ารูจมูกบาน กูไม่ชอบอีป้าเพราะอีป้านิสัยทอไรตี้ อะไรอย่างเงี้ย เอาแบบนี้ อย่าไปเดือดร้อนเพราะว่ากูไม่ชอบมึง เพราะมึงไปว่าคนนั้นคนนี้ กูไม่ชอบมึงเพราะอย่างนั้นอย่างนี้ อย่าไปสร้างศัตรูแบบนั้น เพราะเวลาที่พวกแกมีปัญหา คนที่แกไปเดือดร้อนแทนเขาอะ เขาไม่มาช่วยนะจ๊ะ ยิ่งหน้าศาลนี่หายเงียบกันกริบเลยนะ เขาไม่มาช่วยอะไรใครใดๆทั้งนั้นเลย ฉันเคยเจอมาแล้วเพื่อน เข้าใจไหม พวกที่คอมเมนต์อะ คือฉันไม่ได้ว่าอะไรนะ รอบนี้ไม่ได้ว่านะ แต่พูดเยอะไปหน่อย พวกที่คอมเมนต์ชื่อฉันนะ ฉันจำชื่อไว้หมดเลย ครั้งเนี้ยให้อภัย แต่ครั้งใหม่เจอกูแน่ กูจะด่าหรือไม่ กูร้องไห้สู้นะจ๊ะ แค่นี้